สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้สมาร์ทโฟน มาทำเป็นกล้อง webcam กัน ณ ปัจจุบันนะครับ ก็การประชุมออนไลน์นะครับ การสอนออนไลน์เนี่ยก็เป็นที่นิยม ก็หลายคนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมนะครับในการสอนออนไลน์ ในการประชุม conference อะไรต่างๆ ซึ่งโปรแกรมต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะประชุมกันแบบเห็นหน้ากันได้ผ่านกล้อง webcam สำหรับคนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดใครไปซื้อในรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีกล้อง webcam มาติดมากับแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้เครื่อง PC เนี่ยก็จะไม่มีกล้อง webcam นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านจะใช้โปรแกรมพวกสอนออนไลน์หรือประชุมออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้อตัวกล้อง webcam มารวมทั้งไมโครโฟนด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้สมาร์ทโฟน อาจจะเป็นเครื่องที่ท่านใช้อยู่ หรือสมาร์ทโฟนเครื่องเก่าที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็นำมาทำเป็นกล้อง webcam ได้ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับบนเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊กของเราก่อน ก็สามารถไปโหลดโปรแกรมได้นะครับ search คำว่า Droidcam นะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ search เข้าไปเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์เขาเลย แล้วก็เลือกโหลดโปรแกรม อันนี้ผมใช้ Windows นะครับ ก็เลือกแพลตฟอร์มเป็น Windows แล้วก็แพลตฟอร์มเป็น Android ถ้าใครใช้ iOS ก็เลือกตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ Android ก็เลือกตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดโปรแกรม นี่เวลาดาวน์โหลดโปรแกรมตอนนี้ของผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็ถามเพราะว่ามีไฟล์เดิมอยู่แล้วนะครับ เมื่อโหลดไปแล้วเนี่ยก็ทำการติดตั้งโปรแกรมตามปกตินะครับ เราก็จะได้ไอคอนของโปรแกรมก็คือตัวนี้นะครับ Droidcam นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรมบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ต่อไปก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Droidcam ในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ search คำว่า Droidcam แล้วก็ติดตั้งไป เมื่อติดตั้งเสร็จเนี่ยเวลาเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีสัญลักษณ์รูป Wi-Fi แล้วก็มีเบอร์ IP มีพอร์ตอะไรต่างๆ คือจริงๆแอปตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ผ่านทาง Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะใช้เป็นสาย USB นะครับ ซึ่งมันจะมีความเสถียรมากกว่า นี้ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่ Setting นะครับ Setting เราในหมวดหัวข้อ Camera เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังจากโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็เซตได้ ในส่วนอื่นจริงๆก็ ไม่มีความจำเป็นต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ใช้ค่า default ที่เขาเซตมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่อยู่บนโทรศัพท์ ต่อไปก็ทำการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราด้วยสาย USB นะครับ เลือก รูปแบบการเชื่อมต่อเป็นการถ่ายโอนไฟล์ หลังจากนั้นเปิด โปรแกรม Droidcam ขึ้นมา ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี รูปแบบการเชื่อมต่อให้เราเลือกนะครับ อันแรกก็เป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แต่ในที่นี้เราใช้สาย USB ก็เลือกอันที่ 2 ตรงเนี้ย ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ย มันก็จะมีรายชื่ออุปกรณ์ก็คือหมายถึง สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ลอง refresh ดูว่าเจอไหม ถ้าขึ้นคำว่า no device detect นี่หมายว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยเขายังไม่พบสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็ต้องไปที่ ตั้งค่านะครับในโทรศัพท์ นะครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ มองหาหมายเลขบิวนะครับ แล้วก็กดซ้ำๆกันประมาณ 7-8 ครั้ง ในโทรศัพท์ก็จะบอกว่าเข้าสู่โหมดนักพัฒนาแล้วนะครับ เราก็ไปมองหา ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนานะครับ คือจะมี เมนูนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ แล้วก็ทำการเปิด นะครับ เมื่อเปิด นะครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง USB เนี่ยนะครับ ลอง refresh ในโปรแกรมตัวนี้ใหม่นะก็จะเจอโทรศัพท์เราแล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะ ตรงนี้ให้ ติ๊กทั้งวิดีโอและ audio นะครับ คือถ้าเอาวิดีโออย่างเดียวหมายความว่าก็คือใช้ภาพจากกล้องของโทรศัพท์อย่างเดียว แต่ว่าในที่นี้เราสามารถ ใช้เสียงซึ่งมาจากไมโครโฟนในตัวโทรศัพท์ซึ่งมีอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนมาเป็นกล้อง webcam โดยการใช้โปรแกรม Droidcam ตัวนี้ เราจะได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ เมื่อสตาร์ทนะครับ เราก็จะ พบว่านะครับเราได้ภาพจากกล้องสมาร์ทโฟนเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว ในส่วนของ Option หรือเครื่องมือด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นสำหรับเวอร์ชัน Pro ที่ผมโหลดมานี่เป็นเวอร์ชันฟรี เพราะนั้นเราก็จะไม่สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ด้านล่างตรงนี้ได้นะ ต่อไปเราก็จะเปิดโปรแกรม ประชุมออนไลน์ที่เรานิยมใช้กันนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ การใช้ Droidcam เนี่ยร่วมกับโปรแกรม Zoom นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมา เมื่อเราล็อกอินเข้าโปรแกรม Zoom นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะหรือ Setting คลิกเข้าไป ที่เมนูวิดีโอในหัวข้อ Camera นะครับ เราสามารถที่จะเลือกกล้องได้ว่าจะเอากล้องตัวไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กในการทำคลิปอันนี้ ก็จะมี Integrate Webcam ก็คือตัวกล้อง webcam ที่มากับโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว แต่ท่านจะเห็นคำว่า Droidcam ก็คือ ตัวกล้องสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อกับ PC เราผ่าน Droidcam มานั่นเองนะครับ เราก็เลือกนะครับ เดี๋ยวผมลองยกกล้องนิดหนึ่งเราก็จะเห็นภาพที่มาจากสมาร์ทโฟนนะครับ ผ่าน Droidcam มาแล้วนะครับ ต่อไปคลิกที่ Audio นะครับ แต่เดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็น Same as System ก็คือเป็นไมโครโฟนที่มากับโน้ตบุ๊กนะครับ ผมเลือกเป็น Droidcam เช่นเดียวกันนะฮะไมโครโฟน Droidcam นั่นหมายความว่าก็คือเสียงที่ผ่านจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมานั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งค่า เราลอง New Meeting ดูนะครับ โอเค เราจะได้ภาพที่มาจากกล้องสมาร์ทโฟนที่เรามาทำเป็น webcam นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานประชุมได้ เหมือนกับเรามี webcam ในตัวของเครื่องคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะใช้งานโปรแกรม Zoom ในการสอนออนไลน์ หรือจัดประชุม conference ได้แล้วนะครับ ก็มีภาพและเสียง แต่ว่าข้อสำคัญอันนึงก็คือตัวโปรแกรม Droidcam เนี่ยจะต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราปิดโปรแกรมอันนี้ไป มันก็เท่ากับการปิดกล้องนั่นเอง เพราะนั้นระหว่างที่เราใช้ Zoom เราต้องเปิด Droidcam ตัวนี้ไว้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ Droidcam กับ OBS วันนี้ก็สวัสดีครับ